เสียงระเบิดที่ดังขึ้นในช่วงบ่ายแก่ๆของวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ที่จังหวัดยะลา ได้เปลี่ยนชีวิตแชมป์หรือนายมังกรทองลิ้มประเสริฐสกุล พลทหารที่ต้องไปประจำการรับใช้ชาติที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่ทำให้ชายชาติทหารคนนี้ต้องเปลี่ยนชีวิตไปโดยสิ้นเชิง ด้านนายนพรัตน์ผู้เป็นพ่อเล่าให้ฟังว่าแชมป์ในวัย ยี่สิบสอง ปีตอนนั้น ขอไปรับใช้ชาติด้วยความสมัครใจในหน้าที่ชุดคุ้มครองครูในพื้นที่อำเภอกรงปินังจังหวัดยะลาอย่างไม่เกรงกลัวอันตราย จนทำให้เขาถูกสะเก็ดระเบิดเข้าที่ขมับซ้าย และยังถูกคมกระสุนเจาะเข้าที่ปากจนร่างกายได้รับบาดเจ็บสาหัส
เวลาบ่ายสามโมงยี่สิบเป็นช่วงตอนเย็นส่งครูกลับบ้านก็โดนระเบิดก็ถูกคนร้ายลอบฝังระเบิดไว้แล้วก็ระหว่างระหว่างส่งครูกลับบ้านน่ะก็ ระเบิดขึ้นแล้วก็ยิงซ้ำน้องแชมป์โดนระเบิดเข้าสมองศีรษะซ้าย แล้วก็โดนยิงซ้ำเข้าที่บริเวณกรามปากนะฮะฟันจะหักแล้วกรามหักสองครั้ง โอ้หัวใจแทบสลายเลยครับ ทำอะไรไม่ไม่ได้ละทุกคนก็ทราบอยู่แล้วว่าถ้าโดนช่วงใต้ขมับหรือโดนเข้าสมองเนี่ยโอกาสรอดมันไม่มีอยู่แล้ว ก็คิดว่าลูกคงไม่รอดแน่นะฮะแต่ว่าก็คือ ก็ก็บนบานศาลกล่าว
ผู้เป็นพ่อได้แต่ภาวนาหลังลูกชายคนเดียวต้องเจอเหตุการณ์ที่อยู่บนความเป็นและความตาย จนสุดท้ายปาฏิหาริย์ก็มีจริง เพราะแชมป์รอดจากเหตุการณ์ระเบิดในครั้งนั้นได้ แต่ก็ต้องสูญเสียสภาพร่างกายที่ไม่เหมือนเดิม กลายเป็นคนพิการอัมพาตครึ่งซีก สมองซีกซ้ายไม่รับรู้ ทำให้มีผลกับความทรงจำที่หลงหลงลืมลืม ช่วยเหลือตนเองได้ไม่มากทำให้นายนพรัตน์ที่อายุใกล้ย่างจะ ห้าสิบ ปี กล่าวด้วยน้ำเสียงกังวลใจว่าหากตนเป็นอะไรไป แล้วลูกชายคนเดียวจะใช้ชีวิตอยู่ได้อย่างไร
ช่วยเป็นความคิดให้เขาจากตาเขาเห็นภาพซ้อนกันเราก็ช่วยช่วยประคองแขนลูกเดิน ให้ตรงทางแล้วก็เขาเสียการทรงตัวแล้วก็ประคองกันไป ก็สู้ครับไม่ใช่ปัญหาครับแล้วคือวันนี้ได้รับพระมหากรุณาจากพระเทพพระองค์ท่านช่วยอาชีพให้ขายลอตเตอรี่ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเราเป็นห่วงนะครับเป็นห่วงลูกว่าถ้าไม่มีเราสักวันหนึ่งคืออย่างแน่นอนคือค่าใช้จ่ายที่เพิ่มมาของน้องแชมป์ก็คือหนึ่งต้องมีคนดูแล
แม้ตอนนี้ร่างกายของแชมป์จะไม่สมบูรณ์ แต่นั่นก็ไม่เคยเป็นอุปสรรคในการดำเนินชีวิตของเขา
ครับ
อันนี้เป็นทิปนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ พลทหารมังกรอดีตทหารที่เคยรับใช้ชาติลงไปปฏิบัติภารกิจหน้าที่ที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ทำให้เขาต้องประสบกับการเหยียบกับระเบิดทำให้เกิดการพิการทางร่างกายแล้วก็สมองด้วยกันนะคะคุณผู้ชมจากวันนั้นจนถึงวันนี้เป็นระยะเวลากว่าแปดปีแล้วค่ะเขาสู้ชีวิตโดยการมานั่งขายลอตเตอรี่ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าเพื่อเลี้ยงดูตนเองแล้วก็พ่ออย่างไม่ย่อท้อต่อโชคชะตาชีวิตค่ะ ผู้คนที่เดินผ่านไปมาหรือที่แวะมาซื้อสลากกินแบ่งในแผงของแชมป์ไม่ใช่เพราะต้องการเสี่ยงโชคอย่างเดียวแต่เป็นเพราะหลายคนเห็นอกเห็นใจและอยากสนับสนุนอดีตทหารเกณฑ์ผู้นี้ที่ได้สร้างวีรกรรมความเสียสละเพื่อประเทศชาติ
อยากเป็นตั้งแต่ตั้งนานนะ อยากเป็นอาหารดีที่สุด ครับอยากทำเพื่อชาติครั้งแรกก็เสียใจ แต่ก็ไม่รู้ทำไงนะถ้าเสียใจไปก็ไม่เห็นจะดีอะไรขึ้นมาต้องเสียใจดีกว่าก็ทำงานต่อไปอ่ะ ถ้าเราไม่ทำก็ไม่ดี ก็ไม่มีเงินใช้ พ่อก็ดูแลเราเป็นอย่างดี ผมก็ ช่วยพ่อได้แค่ขายลอตเตอรี่
หนึ่งชีวิตของอดีตผู้ที่เคยไปรับใช้ชาติยังมีอีกหลายร้อยนายทหารที่ยอมสละเลือดและร่างกายของเขาเพื่อปกป้องประเทศชาติให้คงไว้ไม่ยอมให้ใครมารุกรานพื้นแผ่นดินและคนในประเทศแม้ปัจจุบันแชมป์หรือพลทหารมังกรลิ้มประเสริฐสกุลจะได้เลื่อนยศจากพลทหารเป็นร้อยโทพร้อมประดับยศอย่างสมเกียรติกับการเสียสละแต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือน้ำใจและกำลังใจจากคนในสังคมที่อย่าหยุดแบ่งปันช่วยเหลือจากเงินเพียงไม่กี่ร้อยบาทจากการขายสลากกินแบ่งและมองเขาเป็นเพียงวีรบุรุษที่ไม่นานก็เลือนหายไปตามกาลเวลา ปิยะสุวรรณเรืองถ่ายภาพสุพิทยาจัญญารัตน์ทีมข่าวทุกข์ชาวบ้านรายงาน